ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าพูดตามแม่นะพูดแบบนี้นะออกเสียงซิอูอูออกเสียงซิ ไม่นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนล่ะเราอยากได้อูเหมือนกันนะอยากได้อูคำว่าอูอูอูอีอูอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากได้เหมือนกันนะคะเราลองเปลี่ยนเป็นแบบเล่นอู เราได้ปากจูเหมือนกันใช่ไหมปากที่เป็นกลมๆเนาะเพราะว่าเราอยากให้น้องจัดรูปปากได้นะคะ อีกอย่างคืออะไรคะเล่นอยู่หน้าพัดลมอ่ะหรือว่าเอาพัดลมตัวเล็กๆอ่ะพัดลมมือมาเป่าใส่หน้าเขานะคะเขาก็จะสนุกนะคะ ให้น้องถือเองบ้างให้เราทำบ้างนะคะมีความสนุกตื่นเต้นมากขึ้นเขาจะอยากเล่นอยากทำแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามการสอนของเราอ่ะเริ่มจริงจังคุณพ่อคุณแม่มักจะแบบ รักลูกอยากให้ลูกทำตามเร็วๆใช่ไหมคะแต่ว่าการที่เราพยายามผลักดันลูกเยอะๆนะคะน้องก็จะยิ่งหนีเรามันก็จะยิ่งช้าแต่ถ้าเราผ่อนคลายสนุกไปด้วยกันลองเปลี่ยนวิธีนะคะให้มันหลากหลายมากขึ้นมีการเปลี่ยนการเล่นหลากหลายการเล่นหลากหลายเนี่ยไม่ใช่แปลว่าซื้อของเล่นเยอะนะการเล่นหลากหลายก็เหมือนสถานการณ์ที่อยู่ด้วยกันในแต่ละวันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกร่วมกันดูว่าจะ เล่นกับเขาได้ยังไงนะคะหรือแม้แต่เป่าแขนเป่ามือแบบนี้นะคะไหนลองเป่าดู อุ้ยเด็กชอบไหมแบบเนี้ยมันมีเสียงแบบอู้เสียงแปลกๆเสียงสนุกสนุกนะคะเขาก็จะชอบอู้น้ำลายไหลโทษค่ะสบายดีสบายดีค่ะแม่ คราวนี้นะคะ อ่ะ เราอยากได้การสื่อสารแบบไหนเราก็ปรับการเล่นนะคะ เล่นเพลินไปเรื่อยสนุกไปเรื่อยนะคะเขาก็จะเริ่มสนใจเรามากขึ้นเนาะอย่างสมมุติว่าเล่นกันอยู่แล้วเขาสายหน้า ไม่พูดตามแม่ใช่ไหมแทนที่เราจะแบบว่าพูดตามพูดตามแม่สิเราก็เล่นต่อเลยนะคะไม่พูดตามแม่ใช่ไหม แม่จะไปจับมันจะกระจีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่าทางเราก็มาความสนุกเราก็มาเนาะใช่ไหม
Okay, okay, okay.